สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับผมวิถีไทยบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงเย็นเป็นช่วงที่เด็กๆเลิกเรียนมานะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะพา เด็กๆปั่นจักรยานเล่นนะครับในช่วงเย็นเพราะว่า เดี๋ยวพามาดูหน้าบ้านนะครับ ตอนเย็นๆก็เด็กๆก็จะปั่นเล่นแล้วก็เดินเล่นหน้าบ้าน ตามถนนอะไรต่างๆเพราะว่า นี่คือบ้านนอกนะครับ โดยลักษณะการจราจรแล้ว รถจะไม่ค่อยมีนะครับจะมีแค่พวกวัวพวกหมาอะไรพวกนี้ก็จะวิ่งเล่น นะครับ ไกลๆนู่นนะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็เป็น โรงเรียนนะครับโรงเรียนในหมู่บ้านนะฮะก็เป็นถึงระดับ ประมาณมสามนะฮะตอนนี้ก็เด็กๆก็ทยอย กลับบ้านกันนะครับ หืม แหนกัดมือ รอเบส นะ เอาขนมมาอีกแล้ว นี่ให้ดูดอกไม้นะครับ หน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านนะก็จะเป็นแบบนี้เป็นเสาไม้นะ ก็ อันนี้ถือว่าเป็นมูลค่า ผมว่าแพงดูดีกว่า กำแพงปูนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูข้างหน้า นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลักษณะก็อาจจะผุหน่อยนะแต่คือ เป็นไม้ล้วนๆนะครับสมัยแต่ก่อนนี้คือจะไม่มีปูนไม่มีการ ใช้พวกเหล็กอะไรทำเนี่ยก็คือจะใช้แบบโบราณโบราณก็คือสิ่งที่หาได้ตาม บ้านนะครับก็ไม้นะครับแถวบ้านผมไม้จะค่อนข้างจะเยอะนะครับสมัยแต่ก่อน เนี่ยก็ใช้ไม้นะฮะ บางทีก็พังครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับก็ ข้างรั้วก็ปลูกพวกมะพร้าวนะผลไม้น้อยหน่าอะไรพวกเนี้ย มะยมต่างๆนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
โอเค
นี่ นี่ก็รั้วแบบ นี่ฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเป็นคลาสสิกหรือเป็นยังไงดีก็ เป็นอย่างนี้เลยฮะ ก็กันแค่วัวกันแค่วัวควายนะฮะก็ไม่ได้กันพวกขโมยพวกอะไร มาก เป็นนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่สวนกันนะเด็กๆพร้อมละ พร้อมตั้งนานแล้วใช่ไหมลุงรอนหมดถ่ายคลิปใช่ปะ <laughs> โอเคไป การเดินทางจากบ้านแล้วไปสวนเนี่ยก็ใช้เวลา ประมาณห้านาทีถึงฮะ นะไทยบ้านนี่จะมีลูกหมานะไทยบ้านจะกลัว ลูกหมากินที่ นี่ เห็นไหมหูมันหักด้วยเนี่ยตัวนี้เนี่ย ไปเราไม่มีไปไปก่อนเข้าไปสวนก่อนเข้าไปก่อน อ่ะ ทำไมลาเต้อยู่นี่ล่ะหืมเต้ ทำไมเต้อยู่นี่ล่ะมากับแม่บ่ หืมมาคนเดียวด้วย ดำมาด้วยบ่ ดำมากับย่า ดำมากับใครครับ หืม ดำมากับย่านะย่าล่ะ พาคุณแม่มาที่สวนก่อนนะครับ
ไหนอะย่าขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับสำหรับเย็นนี้เนี่ยก็เป็นการดูแลนะครับเพราะว่าผมต้องเดินทางไปกรุงเทพนะครับก็ต้องวางแผนการรดน้ำเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้
โอ้นนแต่เอิญ
ทางแม่นะเปิดปั๊มแล้วก็ปิดปั๊มได้สะดวกนะครับผมจะวางสปริงเกอร์เอาไว้นะครับเพื่อเป็นการ รดน้ำนะครับสำหรับวันนี้ นี่ก็จะมี เด็กๆมาด้วยนะ โอเค ดูมะละกอเห็นไหมมะละกอ
ให้มันละกอมันเป็นแบบนี้
มะละ มะละกอยังสูงเลยไม่สูงยัง
ทำไมต้นมันเป็นแบบนี้ล่ะ
<laughs> อ่ะเก็บเก็บมะละกอ เดินสังกะสีเด้อเดินสังกะสี
เฮ้ยน่ะ ใครจะไอตู
<laughs> อืมเอาไปกินเอาไว้ให้ย่าไป
เฮ้ยเหมือนกล้วยเหมือนพริกเลยนะ
เนี่ยมันหยดนะอย่า
พริก
อย่าให้มันน้ำยางมันออกโดนมือตัวเองนะมันคัน
พริกเลย
ไปเอาไปเก็บไว้เอาเก็บไว้ที่ ที่บ้านที่กระท่อมไป
ให้กันเกิดให้ฝากกันเลย ไปไหนจะเต๋อ โยนเลย
อืมอ่าอ่าโยนไป
ว้า
นู่นนู่นโยนโยนโยนไปทางนู้น
มาหนึ่งโยนเอง
นู่นนู่นเดินนู่นเดินไปใกล้ๆปั๊มไป เดินดีตกสระนะ
ใครจะไอ้ตู ไม่ได้
<laughs> มันไม่ขึ้นมากินเลย เงียบเงียบกริบครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะก็ช่วงนี้ผลผลิตของผมเนี่ยก็ มีค่อนข้างหลากหลายนะฮะเนี่ยดูต้นแคนะฮะ ดูต้นแคของผมก็ สูงสูงเสมอหัวผมอะ ก็เก็บนะครับเอาไปลวกกินน้ำพริก นะครับอันนี้ก็นี่ครับเราก็ไม่ต้องแบบไปหาผักอื่นที่มันอันตรายต่อเรานะฮะก็เก็บเอาไปลวกกินง่ายๆนะครับหน้าสวนผมเองนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ มะเขือนะฮะ มะเขือม่วงนะครับเป็น แล้วก็ตรงนี้ครับมาดูตรงไฮไลท์เลยที่ผมทดลองนะครับปลูกขึ้น นะครับให้มันไต่ขึ้นนะฮะดูมะเขือเทศนะครับอันนี้สูงประมาณสองเมตรสองเมตรครึ่งนะฮะ สูงมากสองเมตรครึ่งเลยให้ดูให้ดู นี่ สูงประมาณสองเมตรสองเมตรครึ่งเลยดู อันนั้นยอดมะเขือเทศนะฮะ นี่ฮะยอดมะเขือเทศ นี่อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีนะฮะ ซึ่งเป็นมะเขือที่ หลายท่านกินกับสลัด ครับเทหมดเลย นี่ถั่วของผมก็ยังสามารถที่จะเก็บได้เรื่อยๆนะฮะ
สับปะรดล่ะ
หืม เสาวรสลุงดอนตัดตัดทิ้งแล้ว
อ้าว
เก็บถั่วปะเก็บถั่วถึงไหมเนี่ยใหญ่ๆเห็นไหม พี่นิวเก็บยังไง เก็บได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
มันต้องเก็บตรงหัวข้างอันนี้มันเนี่ยตรงหัว่นั้นมัน
ใช อ่ะลอง
อันนี้อะไรนี่มะเขือบอก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บมันยังมันยังไม่สุก เป็นมะเขือเทศครับ เป็นมะเขือเทศ
นี่มะเขือนี่ มันมันจะอม
นูมะเขือใหญ่
จะอม อมซะจะอมเร็ว
นี่มาลองเก็บให้
ไอ้ตัว
ลองเก็บให้นี้อย่างนี้
มากิน
<laughs> สูงโอเคครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมนะเดี๋ยวคลิปใหม่ๆมา เดี๋ยวไงก็จะอัปเดตคลิปผักแล้วก็คลิป วิถีบ้านๆนะครับเรื่อยๆแล้วก็พอดีช่วงนี้ผมจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่แถวจตุจักรแล้วก็สะพานควายผมจะ หรือว่าแถวพระรามหกเนี่ยก็เดี๋ยวผมไปอยู่แถวนั้นนะก็ไปเจอกันได้นะครับถ้า อยากเจออยากเจอไหม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่กรุงเทพเดี๋ยวก็อาจจะไปถ่าย vlog นะครับเกี่ยวกับเดินทางไปกรุงเทพ
นี่ครับปลาตายครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย นะครับ ทำอะไร
ปลาตาย
ป่าตาย <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์อืมมันไม่ใช่คนดังจะพูดได้ให้เขาแชร์ให้เขากดไลค์ถึงโอเคครับท่านผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย